สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกับช่องยันคำคือเก่า มื้อนี้เมนูหน้าหนาว ขั่วหนู ใส่เครื่องในนี่ กินกับผักกะเดาขมๆ กับแจ่วบองนี่ อ่ะ อย่างแรกขาดบ่ได้เลยนี่ ปลาเขียว เนี่ย ขั่วหนูบ่มีน้ำ เขาจะเอิ้นขั่ว ซั่นก็เอิ้นแกง ต้องขมๆ ด้วย ขั่วหนูนี่ เฮ็ดตัวหนึ่ง มีหนูน้อยอยู่สองตัวอยู่ในตู้เย็น มาแต่บ้านนะ ขมดีไปนะ ขมทั้งดี ขมทั้งผักกะเดานี่ ยังเดารสบาน นี่ไง นัวตัวละ ตับหนูนี่แซ่บกว่าตับไก่อยู่นะ จำเปะลงไปครับ แจ่วบอง ผักกะเดาขมๆ ขมคัก ขมจนหึง ที่แรกว่าจะเอาใส่ขั่วหนูมันบ่ไหว ย่านมันขม มากินกับเนี่ย เนื้อป่นก็แซ่บ ผักกะเดา บ่อ่อนเลย แก่เลย อ่อนยังขม ขนาดอ่อนยังขม แก่สิขนาดไหน ความขมตีกัน ขมจนหึง ลวกไอ้เจ๊ ลวกก็ได้ คันย่านขม นี่ครับ ป่นเขียดป่นปลาจังซั่น เดี๋ยวค่อยกิน รูดมันการบ่ไหว เห็นช่องยันคำกินคลิปขั่วหนูนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยันคำมือก็แหละ เปิดสร้างรายได้เลยเขาเนี่ย ทำนี่อ่ะ ถ่ายโดนไหนไม่คนมึง